ไม่ใช่นานที่นี้
ดีก้าเดี๋ยวยายแมวอีซอยหน่อไม้นะคะแลหน่อเนาะ
เออแต่หน้าว่ามันนะ
น้องเจ้าอีกินต้มตีล่ะจัดล่ะ นูอย่างน้องเลยล่ะ
มันเห็นเพื่อนแกในเฟซแกว่าแกเปิดร้านถ้ามาเมืองใต้ได้ไปเที่ยว เดี๋ยวไม่ได้ทักแกสักทีอ่ะ
ว่าน้องไปดม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เบ้นมันมาตีเป้มึงไปกันไหม
เฮ้ย
อ๋อไปรับร้านเปล่า <laughs> นี่ก็นี่โดก็น้องนอกไม้มาให้กล้ามนอน
เอแมวซอยนะคะ
ไว้ต้มไว้ต้มตี
ซอยกับหัวกับหาง แช่น้ำเกลือ
ไม่เดี๋ยวนอนมันยังที่ไม่ปอกที่ไว้ต้มก้าหมูต่อเจ้า
แช่น้ำเกลือ ให้มันนิ่มให้มันนวล
เดี๋ยวก็ต้อง ก็ต้มต่อเจ้า ได้ตอนไม่เอามัน <laughs> เหนียว <laughs> แก่แล้ว แกต้มก้าหมูเหรอ
ตามใจ
เออต้มเอาเจอจากก้าแต่ตอนก้าหน้าก้าหลังวะ เออเอาก้าหน้าก็ได้เอามาต้ม เดี๋ยวบ่อยมาไอ้ตูนออกเดียว ทุลางรถพ้นตก
เดี๋ยวออกมาแลตัวเนี่ยแมวซอยเสร็จอีก อันนี้แมวซอยเสร็จแล้วนะคะ ซอยก็จะรับนะคะอันนี้ตามยาว ต่อตีกตามยาวอีกด้านหนึ่งตามกว้างนะคะนี่ อันนี้ตามกว้าง ต้มกะทินะคะนี่ แช่น้ำเกลือมันนวล อันนี้เจียดเก่งนะคะ เจียดก็ล่ำตัด โบอย่างควันอะไรนี่โบอย่างควัน แช่น้ำเกลือมันนวลนะคะ สองแบบนะคะ